E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะต้องบอกว่าคุณผู้ฟังบางคนอาจจะกำลังเดินทางออกจากบ้านหรือบางคนอาจจะไปจากที่ไหนที่ไปเที่ยวหรือทานอาหารกันไว้แล้วก็อาจจะอยากจะแวะเข้าวัดเพราะว่า ตอนกลางวันอาจจะรู้สึกลังเลเย็นนี้ไปวัดดีไหมนะ ฝนน้ำท่าจะตกแล้วทะเวียนเทียนอยู่ยังไงนะ เราจะรอดฝนไหมนะเพราะเมื่อวานก็ ฝนตกเทลงมาโอ้ โจรเขาบอกว่าผู้ว่านะคะคุณชัชชาติบอกว่าลงพื้นที่ถนนอุดมสุข สุ่มเปิดท่อระบายน้ำพร้อมกำชับคืนนี้ห้ามท่วมซ้ำอีก น่าจะหลายพื้นที่แล้วค่ะเพราะว่าเขตแจ้งวัฒนะในบางส่วนมันก็ยังเป็นกรุงเทพไม่ได้นนทบุรีซะทีเดียวปะหรือไม่แน่ใจจากหลักสี่อ่ะมันน่าจะยังกรุงเทพปะ มันก็น่าจะเชื่อมต่อกันอันนี้ก็ไม่รู้แหละมันเป็นผลพวงใดๆตรงนั้นก็น่าเห็นใจอยู่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแถวหลักสี่ก็ เจิงแจ้งวัฒนะเจิงแต่ตรงนั้นมันเข้าเขตปากเกร็ดได้ไงเลยไม่รู้จะโซนมันอยู่ตรงไหนกันแน่เดาไม่ได้แต่มันเชื่อมอะนะ แต่อุดมสุขก็เมื่อวานก็เละกันอยู่พอสมควรแต่ว่าคนแถวบ้านนอกมาเขาก็บอกว่าโชคดีเมื่อวานเขาใช้วิธีต่อรถไปเรื่อยๆเลยไม่หยุดรอคันใดคันหนึ่งที่จะต้องนั่งยาวๆแล้วไปไปไปแล้วมันก็ทำให้เขาถึงบ้านได้โอเคเพราะฉะนั้นนะคะก็วันนี้ท้องฟ้าใสๆบางคนอาจจะเลือกทำกิจกรรมหรืออะไรบางอย่างที่ตัวเองพึงจะทำได้เพราะว่า ถือโอกาสออกออกมาแล้วว่าก็สดใสดีแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นพอจุดควันเยอะๆวันนี้จุดธูปไปเยอะก็ต้องระวังเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะแล้วการไปเจอกับคนที่เยอะ เราไม่ใส่หน้ากากมันไม่ได้ผิดกับคุณผู้ฟังเราไม่ได้ผิดเลยนะการไม่ใส่หน้ากากเพราะมันไม่ได้กฎข้อบังคับแต่ถ้ากังวลว่าการไปเจอคนเยอะๆและสภาพอากาศเป็นอย่างนี้และภูมิคุ้มกันของเราวันนี้อาจจะไม่ได้ ดีนักเมื่อวานอาจจะเปียกฝนบ้างใส่ไว้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะแล้วมันก็ช่วยด้วยถ้าคุณไปวัดคือไม่ต้องสูดเอา ควันธูปเข้าไปรับมากๆก็หนักอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ฟังไอ้ควันธูปเนี่ยไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะเพราะมันมันมันเยอะเดี๋ยวนี้เขาก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้จุดเพื่อถือเดินถือธูปหรือเทียนแบบยังไม่ได้จุดแต่สักการะก่อนแล้วก็ไหว้แล้วก็เดินรอบสามรอบจนเสร็จแล้วค่อยจุดแล้วปักบางวัดก็ใช้วิธีนี้หรือบางคนก็เลือกที่จะไม่จุดอะไรเลยถือเดินวนครบสามแล้วก็วางทั้งแบบไม่จุดก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นสำคัญที่ใจแหละคุณผู้ฟังเพราะถึงที่สุดแล้ว จุดสวยเดินไปด่าไปก็ไม่มีประโยชน์เอาจริงๆได้แต่เดินอันนั้นน่าจะไปยิมคิดว่าไปยิมอาจจะดูเหมาะกว่าถ้าจะคิดว่ามันเป็นการออกกำลังกายเพราะถ้าเดินไปด่าไปเดินไปบ่นไปเดินไปเมาส์ไป อย่าไปเลยไหมไปอ่ะไปให้ถูกที่จะได้ไม่ต้องไปเดินเบียดแล้วเสี่ยงไม่สบายด้วยแล้วก็นู่นนี่นั่น ถ้าใจเรายังไม่นิ่งก็ไม่ไหวแต่ถ้าคิดว่าไปเพื่อจะลองดูก็อยากจะนิ่ง ก็ไปได้นะ แล้วพอรู้ว่าไม่นิ่งก็ถอยกลับมาใหม่อ่ะก็ว่ากันไปแล้ววันนี้นะคะก็ยังพอเป็นวันสำคัญทางศาสนาแน่นอนพิธีกรรมพิธีการในวัดก็เรื่องหนึ่ง ส่วนข้างนอกเขางดขายเหล้าอย่าไปเผลอสั่งสั่งไปก็ เขาไม่ขาย นะก็ นักท่องเที่ยวคงงงอะเอาจริง นักท่องเที่ยวก็คงมีงงนิดหน่อย มาประเทศยูนี่ก็งงดีเหมือนกันทำไมไม่ขายตอบไปได้ได้แต่ตอบว่าวันสำคัญทางศาสนา ตอบได้เท่านั้นและเรื่องก็ผ่านไปส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนไทยที่อยากจะออมไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนเห็นไหมวันๆเราอัปเดตได้ทุกเรื่องอะตั้งแต่น้ำท่วมยันวันศาสนาแล้วมาเรื่องการเงิน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนนะคะคุณผู้ฟังการออมเงินเป็นเรื่องสำคัญจริงอยู่จะพอใช้ก็ยากแล้วอันนี้ก็จริงแต่ออมด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแต่ถ้าฝืนๆพยายามประคองทีละนิดทีละหน่อยทีละกระจุบกระจิบ แล้วตั้งเป้าหมายไว้ มันก็เกิดขึ้นได้ค่ะเพราะอันนี้เนี่ยเขาบอกให้เราเปิดบัญชีขั้นต่ำได้ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็เก็บสะสมสะสมไปก็แล้วกันนะคะลองดูค่ะคุณผู้ฟังคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจแล้วเลือกได้จนถึงสามสิบมิถุนาสำหรับ ออมสินนะคะที่เขาชวนคุณออมเงินต่อเนื่องนะคะกับเงินฝากดอกเบี้ยสูงที่อยากจะเชิญชวนที่มีทั้งแบบระยะสั้นและแบบระยะยาวกับเงินฝากพิเศษเผื่อเรียกสี่เดือนและสิบเอ็ดเดือนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนเนี่ยรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยเมื่อฝากครบสี่เดือนนะคะเพราะมันชื่อเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนเนี่ยจะรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยเมื่อฝากครบสิบเอ็ดเดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำอย่างที่บอกเมื่อสักครู่คือ หนึ่งหมื่น นะคะคุณผู้ฟังและคุณสามารถฝากเพิ่มครั้งละครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะคะโดยรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดโดยบุคคลธรรมดาเนี่ยรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากเลยได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลง เงื่อนไขเป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนดและแน่นอนคุณสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน คูเรียไลท์จากไปรษณีย์ไทย ส่งรสชาติไทยไปไกลทั่วโลก และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
คืนนี้ค่ะเจอกันสำหรับพุทโธพุทโธกับสามดีเจเผือกเติ้ลแล้วก็หอมพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มนี่คือโอกครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุนคู่เลียไลท์จากไปรษณีย์ไทยส่งรสชาติไทยไปไกลทั่วโลกสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินน่าสนใจว่าคืนนี้จะมีเรื่องอะไรคุยกันติดตามกันได้สามทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณในจำนวนวันที่เหลือนะคะก็เรียกอะไรจำนวนเวลาที่เหลือสำหรับคืนนี้ พักผ่อนให้เต็มที่ทานอาหารให้อร่อยนะคะ นอนหลับอย่างปลอดภัย แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาทำงาน แล้วก็พริบตาแป๊บเดียวแล้วก็จะบอกตัวเองว่าอีกสองวันก็ปิดเสาร์อาทิตย์แล้ว <laughs> มีโอกาส พักผ่อนเร็วๆนี้อีกแล้วมีความสุขมากๆนะคะ คืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดี ปลอดภัยจากการเดินทางทั้งหมด สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ทุกวันที่มี มันก็ดีแต่แค่ผ่านพ้นไปวันๆแต่ตั้งแต่ที่เธอเข้ามา วันของฉันก็ดูมีค่าและสำคัญ ทุกวัน จากวันนี้ ไม่รู้ทางข้างหน้าจะเป็นยังไง รู้แค่เพียงข้างๆมีเธอใกล้ๆ เธอทำให้คำว่าวันพรุ่งนี้มีความหมาย เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้แต่ไม่มีเธอฉันคงไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ยังไง ไม่ต้องนานนานแสนนานหลายปี แค่ฉันและเธอทุกวันพรุ่งนี้ ต่อให้มีแสงอาทิตย์ที่สวยเพียงใดไม่มีเธอยืนใกล้ชิดก็ไร้ความหมายจะมีพรุ่งนี้ได้ถึงเมื่อไหร่ แค่ฉันและเธอยังมี ทุกวันพรุ่งนี้และไป